สวัสดีครับผมหนุ่มเสกนะครับ รายงานตัวอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ขออนุญาตพาชมรถเก่ารถคลาสสิกนะฮะยุค เก้าสิบ นะครับ นี่คือ Mercedes-Benz นะครับ สองสองศูนย์ อี Body นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับหรือที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเรียกว่าโลงจำปานะครับ ไฟหน้าใสกิ้งเลยนะครับกระจังหน้าเดิมๆพร้อมกับดาวลอยนะครับ สวยๆครับคันนี้นะครับออกเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับถ้าเป็นภาษาราชการเขาเรียกว่าสีเทานะครับ สวยเลยนะครับคันนี้นะครับโลงจำปาครับทรงนี้เลยนะครับล้อแม็กนี้เดิมตรงรุ่นจาก ป้ายแดงนะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวพาดูรอบคันครับ นี่ฮะกาบเรียบด้วยนะครับคิ้วโครเมียมนะครับเดิมๆรอบคันเลยนะครับ อะไหล่ต้องบอกเลยว่าอยู่ครบทุกชิ้น วันนี้นะครับเราได้เห็นรถเบนซ์ยุค เก้าสิบ หัวใจญี่ปุ่น จะเป็นหัวใจญี่ปุ่นของตัวไหนนั้นเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆเลยนะบรรยากาศสดๆนะครับ คลิปเราทำกันแบบให้ เอฟ ซี นะครับได้เห็นนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับพาชมนะครับเบนซ์นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับโลงจำปานี่ฮะไฟท้ายนะครับมาแบบนี้เดิมๆเลยนะครับสวยๆนะครับสีสวยเงาแวบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาชมนะครับรอบคันเสร็จปั๊บนะครับพาชมภายในกันนะครับนี่ฮะสีนะครับต้องบอกเลยว่าไม่ต้องไปทำนะฮะอาจจะมีริ้วรอยขนแมวบ้างนะครับรถคันนี้นะครับเจ็ดบวกกับยี่สิบห้า สามสิบสองปี แต่สภาพยังปิ๊งๆเลยนะครับมือจับนะฮะก็ยังมีตัดโครเมียมนะครับแล้วก็นี่ฮะ นะบริเวณกาบนะครับด้านข้างประตูก็จะมีโครเมียมนะครับนี่ฮะคือของเดิมติดรถเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวพาชมนะครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับนี่ฮะมาพร้อมกับลายไม้แล้วก็เบาะหนัง ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่ฮะเบาะทรงของเขาต้องทรงนี้ครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กด้วยนะครับลายไม้นะครับรอบคัน นี่ฮะคอนโซลไม่มีแตกนะครับมาพร้อมกล้องให้ไปเลยนะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ มีกระจกไฟฟ้าให้ด้วยนะครับถือว่าสภาพนะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับ อ่านะฮะ ถึงจะเป็นรถเก่าแต่เป็นรถเก่าแบบคลาสสิกนะฮะกับโลโก้ดาวสามแฉกนะครับ Mercedes-Benz นี่ครับแผงประตูสวยทุกบานครับ ภายในสวยสะอาดจริงๆครับดูจากรูปภาพที่หนุ่มเสกนะครับ พาให้ทุกท่านนะครับได้ชมคลิปนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วก็มีนะครับม่านบังแดดนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวพาดูนะครับหลายๆจุดนะครับอ่ะ นี่นะครับ ข้างหลังครับนี่ฮะที่ใส่ของที่ใส่สัมภาระนะฮะกว้างขวางพอสมควรนะครับผมโอ้โหใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะครับผมพร้อมกับกล้องหลังด้วยนะฮะคันนี้นะครับอ่ะ นี่ฮะ ภายในนะครับฝั่งทางด้านหลังขวานะครับ นี่ฮะ สวยๆเดิมๆนะครับอีกแล้วครับท่านนะครับผม ประตูหลังขวานะครับลายไม้นะครับสวยๆนะฮะ หนังไม่มีขาดนะครับ ไม่มียุบสวยๆเนียนๆใสๆเลยนะครับนี่ฮะมือจับสมบูรณ์แบบครับผม อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ฝั่งทางด้านนะครับ คนขับกันอ่ะประตูหน้าขวาครับนี่ฮะสวยเหมือนเดิมอีกแล้วครับ นะฮะสวิตช์นะครับ ปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าปรับเอนแล้วก็หมอนนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่ฮะ พายางสวยสะอาดนะครับ เบาะหนังทรงเดิมของเขาเลยนะครับพวงมาลัยแอร์แบ็กคันนี้นะครับไมล์วิ่ง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน โลนะครับ ไมล์จากลูกค้ามาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะ นะครับเดี๋ยวเรา มาฟังราคานะครับมาดู เครื่องยนต์กันนะครับว่า นะครับหน้าตานะครับเครื่องยนต์เขานะครับจะเป็นอย่างไรนะครับผม มีคำตอบแน่นอนนะฮะวันนี้ นะครับ อ่านะครับภาษีครับหกเก้าครับ นี่ฮะเราใช้นะครับ กันแบบยาวๆกันไปเลยนะครับอ่ะ เปิดง่ายครับ สำหรับนะครับอ่าฝากระโปรงหน้านะครับนี่ฮะ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกโตโยต้านะครับขับหลัง สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ หนึ่ง เจ แซด นะครับ วี วี ที ไอ นะครับนี่ฮะ เฉพาะเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะยังไม่รวมวางนะก็ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่หมื่น บาทนะครับรวมค่าวางอีกนะครับเบ็ดเสร็จก็นะครับ พอสมควรนะครับผมนี่ฮะ อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเลขคัสซีนะครับ ดับเบิลยู นะครับ หนึ่ง สองสี่นะครับโลงจำปานะครับนี่ฮะเครื่องสมบูรณ์ครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับนี่ฮะ อ่านะครับนี่ฮะเครื่อง หนึ่ง เจ แซด นะครับวาง อ่าจำพวก Toyota Crown นะครับที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังราคากันนะครับวันนี้นะฮะเราเปิดตัวเลขนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทนะครับใครสนใจ สายด่วนพี่พันธ์ได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า สายด่วนพี่พันธ์นะครับมาได้เลยครับรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เขตมินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับเราเปิดทุกวันวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปสวัสดีครับ